โอ้โหเจอบิ๊กไบค์ครับผม ทางใหม่ทางใหม่สวยเลยโอ้โหต้นไม้ต้นอะไรนี่ ต้นมะม่วง โอ้ มานพี่น้องครับผม แต่ทางมาหน้าใหม่เนาะ รีวิวนะครับผม ขี่ทางลัดเอาหาลัดอย่างเดียวนะครับผมโอ้ มาทานนะครับผมบ่าวดอง ขี่เสร็จแล้วก็ไปเลี้ยวเขาคู่หวยครับผมว่าคู่หวยบ้านมีลาดยางครับ เหรอ ได้ทีนะใช่ไหมครับผมดีกีประสานดีกีไปมันก็มีแห้งครับยาว ไม่ได้เลาะเอาอะไร ว่าต้องตกหลุมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องครับผม ปลาเขายังสูงเงินกอใหญ่ขนาด ปลาได้น้ำยังมา พักแห้งอีหลี ตายตายตายกอใหญ่ของผมอีกครับผมไป โอ้ยพี่น้องครับผมฝนกับสิตกลงหน่อยพี่น้องเนาะ เฮ็ดจังไหนเนาะป่าทานีครับผม ขี่รถหากินเหล้าตัวพี่น้องครับเนาะว่ามีแห้งนะครับผม วันพักผ่อน ขี่รีวิวถนน ทางไปหน้าครับผม มาตรฐานนะครับผมทางไปสวนครับ โอ้โหเจอบิ๊กไบค์ครับผม บิ๊กไบค์เปิด ยศคูเลยครับผม โอ้โห ตีดมาสั่นมา เกาแห้งเกาแห้งอะไรไง ในพายุ ฝนตกครับ โอ้ยงานเข่าเราพี่น้อง ทางลัดไปหน้าครับผม หลอดได้บ่น้อยนอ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  หลอดได้ใช่ไหม โอ้หลอดได้ทีมงาน ขี่มอเตอร์ไซค์รอดใช่ไหม โอ้ยสวยแล้วพี่น้องรอดได้บ่นอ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  ทางใหม่ทางใหม่สวยเลยโอ้โหต้นไม้ต้นอะไรนี่ ต้นมะม่วงตัวนี่เออเอออุ้ย รอดมาแล้วครับผมได้เสย แต่แม่ขี่มาย่ำขึ้นนะอุ้ย การข้อนี่ถือกับต้นใหม่เลยนะพี่น้องเนาะ แย่เลยแล้วผมว่า ไปครับพี่น้องโอ้ยเสียวหน้าครับผมทางลัดแป๊บเดียวไกลๆเองครับผมทางใหม่ สุดยอดแห่งครับมาตรฐาน คลายเครียดคลายเครียดครับผม เพิ่มความอ้วนนะ จอยร้ายเขาอีกว่ามั่งอีก พอไหมพอ พอแล้วลงไปหน้าครับผม โอ้เขาปลูกมันครับผมงามแฮงเนาะ ปาดพี่น้องแม่ สมเป็นป่ะนี่ สมกุ้งกันป่ะ ฮะ ลัดมาถึงบ้านของวัดครับผม ทรงเครื่องห่อน้อยๆจำกุ้งครับผม โอ้แม่หนึ่งปลามุกมกไว้ไปขายบ่
หืมบ่
มกไปใส่
กินนี่แหละไปเที่ยง
ให้แนวกิน
นี่ยังเนี่ยกิน
ปนนะ โอ้
แล้วก็แกงหน่อไม้
ไม่เหลือป่ะ
อยู่ในรถไปเบิ่งเบิ่ง
หิวเขาพี่น้อง นะฮะแวะกินเขากันครับผม ไปบ้านปุ้ยเขากินแต่น้ำว่า ครับเป๋ไม่อ่อน มาไหม บ่ตาถึก อะไรไม่ไอสี อุ้ยเปิดไฟลืม เปิดไฟหาแนวกิน แกงหน่อไม้เมแต๋วครับผม นี่ แกงหน่อไม้ยังไง หน่อไม้คือว่าไปจับซับเอาในสวน ในสวนคือไปซับเอาเนี่ย ไกลโพดเนาะ แต่เขายังขี่มอไซค์เลยเขาขี่คันยาง ครับ
มีผักกอไปเที่ยวนึง
พักกันเกาะ
ผักกอ
พักป้อ
ผักกอผักกอ
แบบใด
คือผักบัวด้วย
อืม
นี่เกี๊ยวก็ปน บ่มีคนยำได้
ไหนมันแข็งมา
เกี๊ยวหมูสาวบ่มีคนยำได้
มันแข็งบ่
เนี่ยเขาชมเครื่องมันอ่อนแห้งมันอ่อน
ผักกอมาจะใส่
ซื้อมาจากตลาดเขียว
โอ้ยยังมีแบบหมดสวยอีกเนาะ
มัวซั่วจะไดนี่ละพักไม่ไงมากมื้อเช้าก็ไปวัด
มีตู้นะ
ไม่ไงเหียนน่ะ
นี่นะ
นี่อันสดๆนี่ส่งเครื่องเหลือง
อืม มันเราไปเกิดบ่ มันเราไปเกิดมั้ยหรอ
อิหยังสิ
มันเราไปเกิดมั้ยหรอบ่
เกิดบ่เกิดก็ ผักธนาคารมากินเจ้าของนี่ล่ะ
อ๋อ เออนี่เหตุผลของเปียง คันถ้าบ่ฝากไปก็ตายไปพบหน้าเฮกินมาเนาะ มาพี่น้องมา เสียบเสียบมากันครับ บ่เฮ็ดตายไปสิก็เฮ็ดกินตอนยังมีชีวิตอยู่หวะ
ตอนยังอยู่ก็เฮ็ดตอนตายก็เฮ็ด
อืม
บ่ซั่นมันบ่ได้กิน
ฝากธนาคารหน่อยป่ะแม่
สิไปห้องหาไผ
อืม
ห้องให้เขาหาให้กินสิได้กินดี
ญาติพี่น้องตัวเฮ็ดให้เนาะ
พี่น้องก็
คันบ่เฮ็ดให้ก็บ่ได้กินสิเนาะ
บ่ได้กิน
ลืมเอาลงบ่
เออ เอาหัวอาหารลงไปนั่น
มาพี่น้องแกงหน่อไม้ครับ โอ้แขนได้ไหม พี่น้องเอาครับ
กินข้าวมาเดี๋ยว